ประวัติ สรพงศ์ ชาตรี พระเอกตลอดกาลจากไปอย่างสงบด้วยวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี เอก สรพงศ์ ชาตรี เป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ระดับตำนาน มีผลงานการแสดงมาแล้วหลายเรื่องด้วยกัน อยู่ในวงการบันเทิงมาแล้วหลายสิบปี การจากไปของสรพงศ์ ชาตรีสร้างความเสียใจกับคนในวงการบันเทิงและแฟนละครเป็นอย่างมาก โดยช่วงที่ผ่านมาสรพงศ์ ชาตรีได้หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงพักใหญ่ เนื่องจากไปรักษาตัวจากอาการป่วยด้วยมะเร็ง สำหรับเอก สรพงศ์ ชาตรีมีชื่อเดิมว่ากรีพงษ์ เทียมเศวต เกิดวันที่ แปด ธันวาคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ที่อำเภอมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จบการศึกษาระดับชั้น ป สี่ และบวชเรียนตั้งแต่อายุ แปด ปี ที่วัดเทพสุวรรณ พระนครศรีอยุธยา และวัดดาวดึงส์บางยี่ขัน ธนบุรี จนกระทั่งลาสิกขาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง สรพงศ์ ชาตรี สมรสกับดวงเดือนจิไธสงค์ รองมิสไทยแลนด์เวิลด์ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า และรองนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เอก สรพงศ์มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากในช่วงปลายยุค เจ็ดสิบ ถึงกลางยุค แปดสิบ และยังทำงานในอาชีพการแสดงมาจนถึงปัจจุบัน ได้รับเลือกเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยเมื่ออายุได้ สิบเก้า ปี สรพงศ์ ชาตรีได้พบกับหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล ซึ่งชักชวนให้มาอาศัยอยู่ที่วังละโวของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอนุสรณ์มงคลการ สรพงษ์เริ่มงานการแสดงครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เป็นตัวประกอบและเป็นเด็กเจ้าของในกองถ่ายละครเรื่องนางไพรตานีฉายทางช่องเจ็ด สำหรับชื่อสรพงศ์ ชาตรีที่ใช้ในการแสดงนั้น ผู้ตั้งให้ก็คือพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอนุสรณ์มงคลการ และหม่อมอุบลยุคลณอยุธยา โดยคำว่าสอนมาจากอนุสรณ์มงคลการ คำว่าพงษ์มาจากสุรพงษ์โปร่งมณี ซึ่งเป็นผู้พามาฝากกับหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิม และชาตรีมาจากชาตรีเฉลิม สรพงศ์ ชาตรีได้รับรางวัลตุ๊กตาทองครั้งแรกจากชีวิตบัดซบและสัตว์มนุษย์ สองปีติดกัน และมีชื่อเสียงในต่างประเทศจากเรื่องแผลเก่าในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ กำกับโดยเชิดทรงศรี นับว่าประสบความสำเร็จสูงสุด สรพงษ์ได้รับรางวัลจากการแสดงหลายสถาบัน อาทิเช่น รางวัลตุ๊กตาทองพระสุรัตวดี ดารานำชายยอดเยี่ยม จากเรื่องสัตว์มนุษย์ ชีวิตบัดซบ มือปืน มือปืนสอง สารวิน เสียดายสอง รางวัลสุพรรณหงส์ ดารานำชายยอดเยี่ยม จากภาพยนตร์เรื่อง ถ้าเธอยังมีรัก มือปืน และนักแสดงประกอบชายจากเรื่ององค์บากสอง ส่วนรางวัลชมรมวิจารณ์บันเทิง นักแสดงชายยอดเยี่ยม จากเรื่องมือปืนสอง สารวิน นอกจากงานในวงการบันเทิงแล้ว สรพงศ์ ชาตรียังได้ก่อตั้งมูลนิธิสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี หรือที่คนรู้จักกันดีในชื่อวัดสรพงษ์ ตั้งอยู่ที่ริมถนนมิตรภาพ อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ห่างจากตัวเมืองนครราชสีมาประมาณ สี่สิบสอง กิโลเมตร ยังไงก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับ